เรียกอะไรวะ มือสังหาร เมื่อวานนี้สังหารเป็ด วันนี้สังหารแบ้ตัวใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ฮะ ผู้เก่าไอ้นี่ <laughs> เมื่อวานนี้คั่วเป็ดบ้านเลย นี่คั่วแบ้วันนี้สัตว์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยๆหนึ่ง
มื้อนี้สัตว์ใหญ่
ข่อย
มือสังหารเด้
ค่าข่อยไล่แล้วเนี่ย
มือสังหาร
3-4คลิปแล้วข่อยถ่าย
มือสังหารระดับแขวงอัตตปือ
จักซอยจุกล้วยจักแหม่จักเป็ด
มือสังหารใส่หมวกตัวนี้มือ ล่น ชิมต้องใส่ได้วะ
เอ้ย
บ่ได้บ่นี่บ่
เฮ็ดมันยากจัง
เคยกินบ่ใส่พันตีน บ่ดี
เคยผมบ่ได้เฮ็ด
บ่เคย
แหม่เฮ็ดนะ
ใส่พันตีนข้างนะ
เป็ด น้ำบ่จอดเป็ด
พันใส่สีไข่ก็ได้
แล้วสิ
หลังจากลดเนี่ยก็สิคั่วแล้วเอาแจ่วมา เตรียมแจ่วมาสำเร็จเลยพี่น้องเลย แจ่ว พอแล้ววะ
น้ำไม่ที่พลัง
สิออก
ฮะ น้ำมะนาววะ
หาของมาใส่มาปูที่ว่า
เอาอนามัยเอาอันนี้ออกเลยบ่
เออ
นี่มือสังหารเพิ่นจ้างมาโดยเฉพาะเลย เหล้าป่องหนึ่ง
เราเข้า
<laughs> เหล้าขาวป่องหนึ่งเฮ็ดเบิดมื้อเบิดคืนเลยว่ะ ผู้เขาเบิ่งสิว่าตีนมาเด้อ <laughs> บ่แม่นหมาเด้อพี่น้องเด้อ แวะ
แก๊สปอยใส่แก๊สปอยใส่เลย
เอาหยัง
เด้หมด เฮ้ย
แก๊ส แก๊สเป่าอยู่บ่นี่ โอ้ยย้านแก๊สระเบิด บ่ทันได้ โอ้ย บ่ระเบิดบ่ พวกอะไรวะเนี่ย บ่ เอาเลยบ่
เออเลย
ทำแต่ภาษาว่าเอาเกลือ
เอายัง
ทำ
อ๋อ
ว้า
กินหามเลยสัก
ของคักเหรอ
โอ้ทำตามจะแสน200,000จัก
พ่วงแพงๆเลยนี่สนใจ
เขาเอาแบะเขาซื้อแบะ
ซื้อแบรนด์นี่ซื้อ
มาคั่วย้อนหยังย้อนว่ามันก็ได้น้ำหำมันแหละ นิยมขี้เกียจสิหรอมันบ่แซ่บพอบ่ได้ดอก
ก็บ่เสียจักเพิ่นนิยมไปทาง
นัว หำงัวไม่หำใหญ่แต่ว่า
ทำแบบ ทำแบบมันคิ้ว
โอ้บ่ได้คิวเด้ เขาเฮ็ดเป็น
แบบคิ้ว พอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว
เดี๋ยวด้านล่างเข้าหมก เปื้อน เอาเลย
พอเหนียวมัน
นี่ใช่ แต่เอาไปแต่เศร้าบ่
ไป
จากสีบางครั้งเอาใส่นี่ก็ได้นะ
ส่วนมาจะร่นแล้วแบบนี้ ต้นภาษาได้
โทษมันสาก
โอ้ยอยากละ
โอ้ย
นี่เหลืองเว้ย
นี่วะ
ใส่เนาะ โอเล็กนี่สั่งอาหารมาหลายตัวนะเล็กเนาะ
ไปท้าย
เสียน
ไปท้ายอาหารเจ้าเปิ้นเฮ็ดคัก
เออ
อาหารฟ้าใสโอ้ซับ คักขนาดนั้น พวกมันสีโตสีโต
มันต้องสี่ตัวบ่
ตายเด้
ขายดีขนาดเนาะ
โอ้
ปานนั้นยังบ่ฮอด9โมงนี่ เบิดล่ะ
นี่กินเอาอะไรแล้วมี เสียงเพิ่น
กินนะบ่จ๊ะ เพิ่นได้มาเสนอ เพิ่นได้มาเสนอ
เสนอ
<laughs> เจ้าของหนัง <laughs> ถ้าจะมีเงินเพิ่นว่าซื้อ หยัง ลูก เครื่องในมันน่ะ ให้เราว่าเอาเถอะเพิ่นว่ากับหมู่เพิ่น
ว่าเราบ่ว่าซั่น ให้ก็ดีบ่ให้ก็ดี
ตัวนี้ว่าสิเอาไปปิ้ง
สันในสันนอกเลยเด้อ
ลืมเอาบ่ นี่ของทะเลมา เดี๋ยวผมกิน
พวกเหี่ยวมันบ่
อืม นี่จะว่าสิ
เจ้าแวงบ่เลยนะซั่นเนาะ ถ้าสิมาบ่
ดอก
ฮะ
บอกได้แกพอ
อ้าก็แดดครับ ปอดมันจะเป็นจั่งใดเนาะคือปอดคือเป็นพยาธิ
พอสูบยาลาย
แต่ว่าแบ้นี่มันอยู่แต่ในกรง
ทิมตัวนี้
ถิ่มโลด
ใช่
พู้นถิ่มใส่ขี้เหยี่ยว ถิ่มออกไปนอกก็ได้ให้ไกล โยนออกไปนอกเลย ข้ามกำแพงเลยโลด โยนไปเรือนเขาได้ <laughs> เอาตับหวานบัดนี้ เออซอยจัดการเอาเลยครับ
ไปจะได้ไปจะได้ แบบลูกเต้าบ่ไม่ใช่
กินคาโครงเลย เออ
ผักเด้บัดนี้
โอ้ นี่ผัก <laughs> แคบสุด
ผักธรรมศาสตร์เลยวะ
เออเอาพริกก็ได้เด้อเอาพริกอยู่ โอ้ ว่ามันสิ
มาซัดตอนทำเลย
เอามา หวานเลยนี่ เสียดี
อะไรนะ
อะไร อะไร
เอาแอมหน่อย
ห่วย เกี่ยวไว้ดินี่
กินได้บ่
แกโตมาเลย
สิดิ
เออ จุ่มไว้ก่อนจุ่มไว้ก่อน
โอ้ย
จุ่มไปก่อน
บวงไหมกาตีบวงยังตีโอ้
จุ่มมากเมียนวะเหมือนมันขาว
ตัวละวนเลย
บวงมาใช่บวงมา
นี่เป็นแบบธรรมศาสตร์เลยเว้ย มาดิดิอ่ะ
เออ
เอามากินตี
จ้า ใช่ รายการหรือเปล่า ข้าว่าตอนเที่ยง
ตับหวานพี่น้องตับหวาน เอา
นี่พริกนำ พริกได้ยัดขนมมันบ่เผ็ด
ครับ
โอ้ย ปงสมอนกินวะนี่
คือจ้ะ ว่าบ่
บ่
คือว่าจังซั่น
เอาไป
ย้อนกินเลย
อ้าย ฮู้ ย่อย ก็มาแดดไปจะตายเด้อเนาะ เอาพอแล้วบ่ดิ
ฟังนะ
อ่ะเดี๋ยว ลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองตับบาน โอ้ย เชียวหลายคน อือหือ เจียวอยู่หัน
คนละเจียวเพียแบบเอง
หวานดีสมบัติตับหวานดีเหรอ
แซ่บปาก
อ๋อครับครับ
ฝนสิตกว่ะ
พักไปหน้าบ้านเบิด
ได้มันเตรียมเองเตรียมเองครับ
โยพี่เอาทำนี่ก็ได้ป่ะนี่ ต้มบ่นี่เนาะ
ได้บ่เหรอ
เอาละคำเดียว
เออ
เผาเลยแกเผา
อยากเห็น
เอา
เห็นต่อเลย
กินตัวนี้พี่นะ ตอนใหญ่ดอกฮะ อึ๊บ
อืม
อ๋อพี่โท
อืม
เชียงลิงดม ลิงดมบ่มีอะ แต่ว่าลิงดมบ่มี
บ่นะ
ดีครับเนยอีกดีครับเนย อ๋อ
อืม
ชอยจุตับหวาน ฮะ แทนคักวันนี้
พอละ
ฮะพอแล้ววันนี้